ทำไมต้องปูกระเบื้องยาง จำเป็นหรือไม่ วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ กระเบื้องยางเป็นวัสดุปูพื้นที่ยอดนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยคุณสมบัติที่หลากหลายทั้งความทนทานสวยงาม ราคาจับต้องได้ไม่แพง จึงทำให้กระเบื้องยางครับเป็นอีกตัวเลือกหลักในการตกแต่งพื้นบ้านในปัจจุบันนะครับ เอาล่ะครับ รายละเอียดจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง จะมีข้อดีอย่างไรแล้วประเภทของกระเบื้องยางและการเลือกใช้จะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยครับ โดยข้อดีของกระเบื้องยางนะครับ กระเบื้องยางเนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่มากมาย สามารถดึงดูดให้ผู้คนเลือกนำมาปูได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทนทาน กระเบื้องยางนะครับ มีความทนทานต่อการใช้งานที่สูง สามารถทนต่อรอยขีดข่วนและแรงกระแทกได้ดี กันความชื้นได้ดี จึงเหมาะสำหรับพื้นที่มีการใช้งานหนัก เช่น บริเวณห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน เป็นต้นเรื่องของความสวยงามนะครับ กระเบื้องยางเนี่ยก็มีลวดลายให้เลือกหลากหลาย ทั้งลายไม้ ลายหินอ่อน และลายหินขัด จนไปถึงลายสีพื้นเรียบนั่นเองครับ ช่วยให้บ้านหรืออาคารเนี่ยจะดูสวยงามโดดเด่นน่าอยู่ยิ่งขึ้นนั่นเองแหละครับ ส่วนเรื่องราคานะครับก็ไม่แพงเลย กระเบื้องยางเนี่ยมีราคาหลายเกรดนะครับ เมื่อเทียบกับวัสดุปูพื้นอื่นๆ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีงบประมาณจำกัดนั่นเองนะครับ หรือว่าจับต้องได้เรื่องของการติดตั้งนะครับ กระเบื้องยางนี่สามารถติดตั้งได้ง่ายด้วยตัวเองเลย หรืออาจจะจ้างช่างมืออาชีพมาติดตั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยครับ เพื่องบที่จำกัดหรือคนที่มีงบประมาณที่เพียงพอนะครับ แนะนำสามารถติดตั้งเองง่ายมากๆ เรื่องการทำความสะอาดนะครับ กระเบื้องยางเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้วยน้ำเปล่า หรือน้ำยาทำความสะอาดถูพื้นแบบทั่วไปได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าราคาถูกติดตั้งง่ายแถมยังดูแลรักษาง่ายด้วยครับ มาในส่วนของประเภทของกระเบื้องยางนะครับ กระเบื้องยางนี่มีให้เลือกหลากหลายประเภทเลย แต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติและการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป ดังนี้ ประเภทที่1นะครับก็คือกระเบื้องยาง PVC หรือว่า Polyvinyl นะครับ เป็นกระเบื้องยางประเภทที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เนื่องจากราคาไม่แพงและติดตั้งง่าย เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีการใช้งานทั่วไปนั่นเองครับ ประเภทที่2นะครับก็จะเป็นกระเบื้องยาง spc นะครับ หรือว่าชื่อที่เรียกในภาษาอังกฤษก็คือ Stone Plastic Composite เป็นกระเบื้องยางที่ผลิตจากหินบดและพลาสติกนะครับ เป็นส่วนผสมด้วยกัน มีคุณสมบัติทนทานต่อรอยขีดข่วนและความชื้นได้ดี ติดตั้งง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้กาวเลย หลายคนเนี่ยในการเลือกใช้กระเบื้องยางก็จะมองตัว spc นี้เป็นหลักนะครับ ประเภทที่ 3 กระเบื้องยาง lvt นะครับหรือว่า Luxury Vinyl Tile นะครับเป็นกระเบื้องยางที่มีความคล้ายกับ spc เลยนะครับแต่แตกต่างกันด้วยความอ่อนตัวนั่นเองนะครับมีคุณสมบัติทนทานสวยงามเป็นพิเศษนะครับเหมาะสำหรับการติดตั้งบนพื้นที่ที่มีความหรูหรานะครับหรือว่ามีการเคลื่อนไหวเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะแนะนำเป็นกระเบื้องยางนี้เป็นหลักนะครับเนื่องจากตัวคลิกล็อกนะครับก็จะมีความยืดหยุ่นถ้าเทียบกับตัว spc ซึ่งมีความที่กรอบกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะครับเพราะว่ากระเบื้องยาง2ตัวเนี้ยข้อดีข้อเสียก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเลยนะครับเรียกได้ว่าคล้ายอันเดียวกันมาในส่วนของการเลือกซื้อกระเบื้องยางนะครับประเภทของกระเบื้องยางเนี่ยควรเลือกประเภทของกระเบื้องยางให้เหมาะสมกับการใช้งานเช่นหากต้องการปูพื้นในพื้นที่ที่มีการใช้งานหนักก็ควรเลือกใช้กระเบื้องยางเป็น spc หรือว่ากระเบื้องยาง lvt ที่กล่าวไปข้างต้นนะครับขนาดของกระเบื้องยางนะครับควรเลือกขนาดของกระเบื้องยางให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่ต้องการปูนะครับเกินไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าขาดเนี่ยห้ามเลย ลวดลายของกระเบื้องยางนะครับควรเลือกลวดลายของกระเบื้องยางให้เข้ากับสไตล์การตกแต่งบ้านของท่านผู้ชมนะครับเพื่อความสวยงามและลงตัวในสไตล์การตกแต่งบ้านนั่นเองแหละครับ ในส่วนของราคานะครับกระเบื้องยางเนี่ยควรเลือกกระเบื้องยางที่มีราคาเหมาะสมกับงบประมาณนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมีงบประมาณในกระเป๋าตังค์เท่าไหร่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคนที่ชอบความสวยงามมีงบที่จำกัดก็เลือกเป็นกระเบื้องยางที่เกรดปานกลางก็ได้นะครับหรือว่าใครที่โอ้โหชอบความหรูหราเลยลงทุนเลยเรามีงบเท่านี้ก็สามารถเลือกใช้กระเบื้องยางตามงบประมาณได้เลยนะครับในเรื่องของการดูแลรักษากระเบื้องยางนะครับให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานแนะนำนะครับควรทำความสะอาดเป็นประจำนะครับด้วยน้ำเปล่าหรือว่าน้ำยาถูพื้นน้ำยาทำความสะอาดทั่วไปหากมีรอยเปื้อนหรือรอยขีดข่วนนะครับสามารถทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำความสะอาดนะครับที่มีส่วนผสมของสารขจัดคราบและก็นี่ครับน้ำยาถูพื้นของ MC w a s ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการดูแลพื้นกระเบื้องยางที่ดีนะครับที่หลายคนเนี่ยต้องมีโดยสรุปแล้วนะครับกระเบื้องยางนะครับเป็นวัสดุปูพื้นที่มีข้อดีมากมายเลยนะครับทั้งความคงทนความสวยงามราคาไม่แพงหาซื้อง่ายและยังติดตั้งง่ายนั่นเองแหละครับจึงเป็นอีกตัวเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับการตกแต่งบ้านและอาคารหวังว่าบทความนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังจะเลือกใช้กระเบื้องยางนะครับหากกำลังมองหากระเบื้องยางไว้ปูพื้นในบ้านเนี่ยก็สามารถเข้ามาเลือกชมกันก่อนได้ในเว็บไซต์ Tilethailand ของเราได้เลยนะครับหรือหากดูแล้วชอบใจชอบใจนะครับทักไลน์สอบถามได้ที่ LINE @Tilethailand ได้เลยนะครับขอให้การตกแต่งบ้านเป็นไปอย่างสวยงามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ